สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่วัลลี Family นะคะ วันนี้แม่ควานก็ได้ไปตัดต้นกล้วยต้นหญ้ามาไว้ให้กับพ่อพลายพ่อพลายขนุนกับแม่พังวลีนะคะหนึ่งรถค่ะวันนี้ก็จะนำมาให้ กับช้างกินเป็นอาหารจ้า
เต็มรถเลย
ก็ได้คะแนนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งคะแนนมาเติมให้กับพ่อพลายขนุนแล้วก็แม่พังวลีนะคะ ได้ไปซื้อต้นกล้วยแล้วก็ต้นหญ้านะคะมาไว้ให้เป็นอาหาร หนึ่งคันรถนี้ก็ห้าร้อยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ทั้งต้นกล้วยแล้วก็ต้นหญ้านะคะมูลค่าห้าร้อยบาทจ้า เดี๋ยวกล้วยไปข้ามมอง
ตัด
ของท่านอบตนะคะ วิ่งมา
โอ้ยดีแล้วมาก กลัวอยู่ เอาใครมาตื่นเต้นตื่นเต้นนี่นู่นพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยไปถ่ายมันเอาไปใกล้
วลีกลัวมา
เอาไปถ่ายใกล้
อันนี้คือปฏิกิริยานะคะ ของแม่วัลลีที่เห็นม้าเมื่อกี้นะคะ แม่วัลลีกลัวม้า หันตูดให้ให้ม้าเลย เมื่อกี้กินหญ้าอยู่ดีๆนะคะ
ๆงอนงอน
งอนนะคะ งอนแล้วเห็นม้าแล้วก็งอนเลย
หันหน้ามาแล้ว
หันหน้ามาแล้วค่ะ
ดูก่อนแอบแอบมองก่อน
มีการแอบมองด้วยนะคะ แอบมองว่าม้าไปหรือยัง
เอาผู้ใหญ่ก็พูดไปแล้วไปแล้ว หันหน้า
ตอนนี้ม้าก็ไปแล้วนะคะ หันหน้ามาได้แล้วค่ะแม่จ๋า
อุ้ยดูสัน
งอนเลย
ดูสันดูสันไปถ่ายหน้าคนตกใจเลย
<laughs> กลัวม้านะคะตัวใหญ่แต่ว่ากลัวม้านะคะเมื่อกี้ม้าวิ่งมา เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย ไหนคะ โอ้คนขี้งอนนะคะ มาค่ะมาเร็วกินหญ้าเร็วแม่จ๋า โอ้โหเห็นม้าแล้วก็งอนเลยไม่กินหญ้าเลย <laughs> มาเลยค่ะ <laughs> แม่วลีนะคะกลัวม้าเมื่อกี้ม้าของท่านอบตนะคะวิ่งมา มาเร็วมามามา จะมาง้อแม่วลีก่อนนะคะหลังจากที่เห็นม้านะคะแม่ก็ไม่กินหญ้าเลยเดี๋ยวก็มาง้อนะคะ
ไปแอบอยู่หลังต้นไม้
มาเร็ว มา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 เร็วมาเร็ว ค่ะ มาเร็วมาเร็ว มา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 แล้วมา มามาลูกมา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  ไม่มาเลยนะคะ <laughs> งอน เห็นม้าแล้วก็งอนเลยไม่กล้ามากินหญ้าเลย มาละมามา มาเร็วมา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 เร็วมาเร็วมามามา มาลงมามามา มาเร็วค่ะมาเร็วมาเร็วมามามา เออมามามา อ่ามามามากินหญ้าแล้ว
ง้อสำเร็จ
<laughs> ง้อได้แล้วนะคะแม่มากินหญ้าแล้วค่ะแต่ก็ยังยังกล้าๆกลัวอยู่ <laughs> มาละมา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 โอ้โห แม่งอนหนักมากนะคะเจอม้าไป เดี๋ยวเราจะง้อแม่ต่อก่อนนะคะตอนนี้ก็ฝากติดตาม เพจพลายขนุนกับแม่พังวลีด้วยแล้วก็ช่อง YouTube แม่วลี Family ด้วยนะคะตอนนี้ขออนุญาตไปง้อแม่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ